กลับมาเดินทางกันต่อช่วงนี้คุณฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันนี้อยู่กับอาจารย์กำธรบุญยกุลกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีอาจารย์กำธรค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอนิกาและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะอาจารย์คะเราไลฟ์สดกันอยู่ด้วยในทุกช่องทางนะคะแฟนเพจ
ครับ
Facebook Twitter หรือว่า X ชื่อเดียวกันหมดเลย TikTok YouTube ด้วย FM91 Trafficpro วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อนี้นะคะผู้เสียหายฟ้องคดีแล้วอัยการขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ด้วยได้หรือไม่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นอาทิตย์ก่อนหน้านี้อาจารย์สมศักดิ์เขา ให้หัวข้อว่า อัยการคดีแล้วผู้เสียหายอยากขอเข้าเป็นโจทก์ร่วม ได้หรือไม่อย่างไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ก็อาจารย์ก็ขอยก หัวข้อว่าเมื่อผู้เสียหายฟ้องคดีอาญาแล้วนะครับ
ค่ะ
อัยการสามารถที่จะขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับผู้เสียหายได้ด้วยหรือไม่นะครับ
อัยการ ค่ะอาจารย์จะได้ต่อเนื่องกันนะคะ
ครับจะได้ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับผมเอาละ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ข้อกฎหมายนะครับ ก็บอกว่าในคดีอาญา ถ้าไม่ใช่เป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
เมื่อผู้เสียหายฟ้องคดีแล้วอัยการก็สามารถที่จะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับผู้เสียหายได้ด้วยนะครับ
นะคะเข้าได้นะ
ก็ได้ด้วย
ค่ะ
ระยะใดก่อนที่คดีเสร็จเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
ก่อนคดีเสร็จเด็ดขาดมันต่างกับในกรณีที่ อัยการฟ้องและผู้เสียหายขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมนั่นต้องขอ ก่อนคดีศาลชั้นต้นพิพากษาคดีนะครับ
อ๋อค่ะ
นั่นต่างกันนะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนน้อยจะ น้อยนักที่ว่าอัยการที่จะขอเข้าร่วมประโยชน์กับผู้เสียหาย
ค่ะ
ในคดีที่ไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวนะครับ
อืม
โดยหลักคดีแล้วอัยการเขาจะไม่ค่อยเข้าร่วมกับผู้เสียหายนะครับ
ค่ะ
เว้นแต่คดีที่สำคัญจริงๆนะครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะสักคดีหนึ่ง
อย่างเคยยกตัวอย่างหนึ่งที่มันเคยมีเรื่อง คุณหมอเรื่องอะไรอาจารย์จำไม่ค่อยถนัดนะครับ
ค่ะค่ะค่ะไม่เป็น
เรื่องนั้นผู้เสียหายเข้าไปฟ้องคดี
อ๋อค่ะ
อยู่ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องและคดีมีมูลขึ้นมา
อ๋อ
พอคดีมีมูลปั๊บก็นัดสืบพยานอัยการก็สามารถเข้ามาเป็น
สั่งฟ้องสืบพยาน
ผู้เสียหายกับผู้ เข้ามาเป็นโจทก์ร่วมกับผู้เสียหายได้ด้วยนะครับที่อาจารย์เคยเห็นมีอยู่เรื่องเดียวนะครับผม
โจทย์ ค่ะนะคะ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นนะครับน้อยครั้งครับใช่เลยใช่เลยนะครับ
น้อยครั้งอาจารย์ ใช่ไหมคะแต่สามารถทำได้ไหมทำได้
ทำได้ครับซึ่งกฎหมายวิทยาก็บัญญัติไว้ในมาตรา31นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ในทางปฏิบัติไม่ค่อยเจอนะครับ
ค่ะ
แต่เรื่องนั้นอัยการเหมือนกับว่าคือรักษาหน้าตาไว้หน่อยนะครับเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าเรื่องนั้น จำไม่ได้ว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือว่า อัยการตำรวจสั่งไม่ฟ้องจำไม่ได้นะครับ
อ๋อค่ะนะ
ก็ถือว่าไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่เมื่อผู้เสียหายก็มายื่นคำฟ้องเองแต่สวนมูลฟ้องว่าคดีศาลรับว่าคดีมีมูล
อืม ค่ะ ค่ะ
เลยให้ตอนหลังพอมีมูลเสร็จแล้วอัยการก็ขอเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมกับผู้เสียหายได้ด้วยนะครับ
อืมนะคะนี่เราก็ได้ความรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ
นี่เดี๋ยวที่เห็นนะครับ ครับผม
ค่ะนะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะอาจารย์
ครับ
เราก็มีคำถามด้วยอาจารย์ค่ะวันนี้
ครับผม ครับ
นะคะ3คำถามยาวๆเลยคำถามแรกค่ะเขาบอกว่าถูกอดีตลูกเขยเข้ามาพังทรัพย์สินภายในบ้านอาจารย์ได้รับความเสียหายนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยไปแจ้งความไว้แล้ว
ครับ อืม อืม
แล้วอยากจะทราบว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมอาจารย์เพราะเขาบอกว่ากลัวเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
ครับ อ๋อคือถ้า ผู้เสียหาย <laughs> คือถ้าใครก็แล้วแต่นะครับถ้าเข้ามาทำลายทรัพย์สินในบ้านของเรา
ค่ะ
เราก็ไปแจ้งความไว้ ถ้าตำรวจก็รับเรื่องเรียบร้อยแล้วก็อาจจะไปขอความคุ้มครองจากตำรวจเพื่อมาดูแลความปลอดภัยได้ครับผม
ยื่นขอคุ้มครองแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเลยไปแจ้งตำรวจไว้ว่าไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
ผู้ต้องหานี่มันจะมา
ค่ะ
เข้าบ้านเมื่อไหร่แล้วอาจจะกลัวว่าจะมี การทำร้ายร่างกายกันนะครับ
อืมนะคะ
ตำรวจก็ส่งเจ้าที่มาดูแลความปลอดภัยได้ด้วยครับผม
อ๋อนะคะก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไปนะเพราะว่าอดีตลูกเขยก็รู้หมดนะว่าอะไรยังไงเป็นอยู่ตรงไหนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับไม่ใช่มาเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ไป ค่ะ
บางทีมันสายเกินไปใช่ไหมครับ
นะคะ อืมเนาะก็
ตำรวจก็ต้องส่งเจ้าที่มาดูแลความปลอดภัยนะครับก็เรียกคุ้มครองความเสียหายไม่ให้เกิดขึ้นนะครับผม
ค่ะนะคะเพราะมีการแจ้งความเป็นคดีความกันแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อีกหนึ่งคำถามอาจารย์ก็ถามมาบอกว่าตนเองกับภรรยาเนี่ยมีลูกอยู่หนึ่งคนแล้วตอนนี้เนี่ยเลิกรากันไปแล้วค่ะ
ครับ อืม
แล้วภรรยาก็นำลูกไปเลี้ยงเองนะอาจารย์
ครับ
นะคะผู้ถามเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนส่งเสียค่าเล่าเรียน
ครับ
ซึ่งเรียนโรงเรียนเอกชนด้วยแล้วก็อื่นๆให้กับภรรยาเพื่อไว้ใช้สำหรับลูกนะคะแต่มาทราบทีหลังว่าเงินส่วนหนึ่งที่ส่งให้เนี่ยภรรยานำไปใช้กับครอบครัวใหม่ปรากฏว่า
ครับ ครับ อืม
ลูกได้เรียนโรงเรียนรัฐ ประเด็นคือเขาเนี่ยส่งให้ลูกเนี่ยเรียนโรงเรียนเอกชน
อ๋อ เอกชนครับผม
นะคะแต่ว่าภรรยาเนี่ยนำเงินไปใช้กับครอบครัวใหม่แล้วให้ลูกมาเรียนโรงเรียนรัฐ
อืม
ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็เลยอยากจะทราบว่าสามารถฟ้องนำลูกมาดูแลเองได้ไหมอาจารย์
ครับผม แสดงว่า อยู่กินกับภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้เพิ่มเติมมาให้เนาะ อืม
เมื่อไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ค่ะ
บุตรที่เกิดมาตามกฎหมายถือว่าเป็นบุตรโดยชอบของมารดานะครับ
ค่ะ
แต่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าเขามีบันทึกข้อตกลงกันไว้ว่าอย่างไรนะครับ
นะคะ
ต้องไปดูข้อตกลงด้วยว่าให้เงินไป ผิดเงื่อนไขต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ
เพราะว่าคร่าวๆเนี่ยทราบแค่ว่าให้เรียนเอกชนแต่สุดท้ายมาให้เรียนโรงเรียนรัฐแบบนี้ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้อย่างนี้คือเขาที่เรารู้เท่านี้นะคะเบื้องต้น
ครับผม ครับครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
มันต้องมีเงื่อนไขว่าถ้าคุณผิดเงื่อนไขยังไงอาจจะต้องค่าเล่าเรียนอาจจะต้องส่งน้อยไปหรือยังไงก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ
อืม อ๋ออาจจะลดจำนวนลงเพราะว่าไม่เป็นไปตามข้อตกลง
ลดค่า ถูกต้องถูกต้องครับครับนั่นตรงนั้นสำคัญมากมันเลยไม่รู้ว่าบันทึกกันไว้หรือเปล่ายังไงนะครับ
อืม ค่ะ ก็คือไม่รู้ว่าตกลงกันไว้แค่ไหนอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ถ้า ใช่ครับใช่ครับถ้ามีการบันทึกกันไว้ว่าคุณไม่ปฏิบัติไปตามเงื่อนไขที่ว่าส่งให้โรงเรียนเอกชน
ค่ะ
ดังๆดีๆใช่ไหม
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยงดูอาจจะเหลือจากนั้นเท่านี้บาทก็ว่าเป็นไปตามเงื่อนไขนั้นใช่ไหมครับ
อืม นะคะก็ลดลงตามค่าใช้จ่ายเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันจะต่างกันอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ครับใช่ครับโรงเรียนรัฐกับโรงเรียนเอกชนมันต่างกันลิบลับนะครับผม
ค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าสามารถฟ้องนำลูกมาดูแลเองได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องกลับไปดูที่อาจารย์บอกว่าจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ อาจารย์แยกให้สองกรณีได้ไหมคะถ้าจดแล้วจะเป็นยังไงแล้วถ้าไม่จดเนี่ยเป็นยังไง
คือถ้าไม่จดเราอาจจะไปยื่นอะไรยื่นคำร้องหรือไปรับรองบุตรก็ได้นะครับว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของเรา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เรามีสิทธิ์ที่จะ ให้การตัดสินใจว่าเรียนโรงเรียนอะไรร่วมกันระหว่าง แม่กับพ่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเป็นลูกของแม่โดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วเพราะว่าถ้าตัวเองไม่ได้จดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับอำนาจการปกครองอยู่ที่แม่คนเดียวครับผม
ค่ะ ที่แม่ ค่ะ
เลยตรงนี้อาจารย์ไม่มั่นใจว่าเขาจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่ายังไง
อืม แต่ถ้าสมมุติว่าจดทะเบียนกัน
แต่
ฟ้องได้เลยไหมอาจารย์
สิทธิมันต้องเท่าเดียวกัน
อืม
คือการฟ้องอาจจะมาตกลงกันเลยว่าจะแบ่งกันยังไงจะเลี้ยงดูกันยังไงครับผม
ค่ะ อืม นะคะ
เพราะความเป็นพ่อเป็นแม่มันมีสิทธิ์เท่ากันถ้าจดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับ
เพราะถ้าขึ้นศาลเขาก็จะดูความพร้อมของคนที่ดูแลด้วยอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ทั้งสองฝ่าย ใช่ครับว่าฝ่ายไหนพร้อมกว่า
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าดีกว่าฝ่ายไหนมีครอบครัวใหม่อาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยใช่ไหมถ้าตัวเองยังไม่มีครอบครัวอาจจะขอมาเลี้ยงดูดีกว่านะครับศาลก็จะตัดสินใจรายละเอียดเยอะนะครับถือว่าเป็นความ
ค่ะ อืม
อะไรของเด็กมากกว่านะครับไม่ใช่ของผู้ใหญ่ใช่ครับ
ของเด็ก นะคะความสุขความพร้อมของเด็กที่จะได้รับด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ใช่ใช่ครับความ
อืม
ต้องนั่นของเด็กเป็นการอนาคตของเด็กสำคัญนะครับผม
ค่ะ นะคะที่เขาถามมาว่าสามารถฟ้องนำลูกมาดูแลเองได้หรือไม่ก็ต้องกลับไปดูข้อตกลงแล้วก็ดูเรื่องของการจดทะเบียนไม่จดทะเบียนอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมนะคะถ้าเกิดเราจะถามเพิ่มเติมถามเพิ่มมาได้นะคะคุณผู้ฟังที่ถามมาอีกหนึ่งข้อค่ะอันนี้ข้อสุดท้ายบอกว่า
ครับผม ครับ
ลูกสาวมาทำงานในกรุงเทพแล้วเช่าห้องพักอยู่เขาบอกว่าจ่ายล่วงหน้าเนี่ย3
อืม
เดือนมีค่าประกันน้ำไฟอีกแล้วเขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยอยู่ได้ไม่นานอาจารย์เสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้ตอนที่มาย้ายสิ่งของออกจากห้องพักเนี่ยค่ะเขาบอกว่าก็คุยกันเรื่องเงินส่วนต่างที่ลูกสาวได้จ่ายไปก่อนหน้านั้นแต่ทางผู้ดูแลห้องเนี่ยก็บอกว่าไม่สามารถคืนให้ได้เนื่องจากลูกสาวอยู่ไม่ครบสัญญาแบบนี้เราสามารถแจ้งความหรือทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์กับเงินส่วนต่างนี้ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ อ่า คือ มันต้องดูบันทึก
สัญญาใช่ไหมคะ
หรือว่าข้อตกลงกันสัญญาไว้ว่าอย่างไรด้วยเหมือนกันนะครับบางเรื่องแต่ว่า
ต้องอยู่ภายในกี่เดือนกี่เดือนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อยู่กี่วันกี่วันกี่เดือนกี่วันยังไงแล้วแต่นะครับแต่ยังไงเสีย กฎหมายมันต้องมีความเป็นธรรมด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะเขาเสียชีวิต
ใช่มันเขาอยู่ไม่เขาพอเสียชีวิตไม่ใช่ อยู่ๆเขาออกไปโดย
ค่ะ
ไปแบบไม่มีอะไรใช่ไหมนี่ก็เสียชีวิตกระทันหัน
อันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องคุณจะเอาเขา
ค่ะ
เอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปก็ไม่ได้ใช่ไหมมันไม่ได้ความเป็นธรรม
ค่ะ
อาจจะฟ้องหรืออาจจะไปร้องขอความเป็นธรรมอะไรอีกก็ว่ามานะครับผม มันเยอะมากไหมมันเยอะ
มันจะคุ้มกับการ
มากน้อยแค่ไหนคุ้มหรือเปล่าครับผมใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ฟ้องไหมอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ แต่ถ้าเจรจากันได้ก็น่าจะดีเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ดีที่สุดถูกต้องครับขอคุยเจรจาดีๆดีกว่านะครับไปขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจดีกว่า
นะคะเพราะว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ขอความเป็นธรรมมาพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
มันการเสียชีวิตบางทีมันห้ามกันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์
ไม่ใช่แต่ก็ไปเองโดยทิ้งไปไม่ยอมอยู่ต่อตามสัญญาอย่างนี้โอเคหรือว่าเจ้าของ หอพักอาจจะมีสิทธิ์ริบเงิน
ค่ะ
อะไรก็ว่ากันไปตามสัญญานะครับ
เนาะอาจจะไม่ได้มีข้อนี้เกิดขึ้นนะอาจารย์บางทีเราก็ไม่ทันได้คิดเหมือนกันนะอาจารย์ว่าจะเสียชีวิต
ครับใช่ครับไม่ต้องได้คิดใช่ครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะคะ ก็เห็นใจทั้งคู่นะ
ครับผม
แต่ว่าคนที่สูญเสียลูกสาวนี่ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะอาจารย์อย่างมากเลยนะ
ครับใช่เพราะว่าเขา ถูกต้องเห็นความเป็นธรรมขอความเป็นธรรมแล้วกันนะครับผมอาจารย์พูดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็ลองคุยประนีประนอมกันดูนะคะเพราะ
คุยกันก่อนครับใช่
เนาะ เราก็เข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามีสัญญากันไว้อย่างนี้อาจารย์มันก็ต้องเป็นไปตามสัญญาอีกใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่สูญเสียเขาก็เนี่ยอยู่ไปแค่ไม่นานเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ มันไม่เป็นธรรมเขาต่อคนที่จ่ายตังไปคิดง่ายๆนะคิดถึงหลักความถูกต้องเป็นหลักแค่นั้นเองครับผม
ค่ะ นะคะได้เลยนะเอาใจช่วยทั้งคู่เลยอาจารย์เบญจะฝากถึงคุณผู้ฟังสวพ91ไหมคะวันนี้
ครับผมครับ ครับ ก็เมื่อวานนี้เป็นการเลือกตั้งคณะกรรมการสมาคมทนายความ
ค่ะ
ชุดใหม่นะครับ2567ไปอีก3ปีนะครับผมถึง
ค่ะอาจารย์
67 68 69 70ประมาณนี้นะครับผม
อ๋อ
เมื่อวานก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ยังไงเสียคุณนรินทร์พงศ์จินาภาก็ยังเป็นนายก
ยังเป็นนายกสมาคมนะคะ
สมาคมทนายความเป็นนายกสมาคมทนายความ แห่งประเทศไทยคนต่อไปนะครับผมเพราะไม่มีคู่ต่อสู้เข้ามาแข่งขันนะครับผม
อ๋อนะคะก็ยินดีกับท่านนายกสมาคมด้วยนะคะยังได้ดำรงตำแหน่งต่อนะคะ
ครับ ครับ ท่านผู้ฟังที่เดือดร้อนก็สามารถไปร้องขอความช่วยเหลือจากสมาคมทนายความได้เหมือนเดิมนะครับเพราะคณะกรรมการส่วนใหญ่ก็ชุดเดิมทั้งนั้นแหละครับผม
นะคะก็ยังช่วยเหลือและดูแลให้กันต่อไปนะคะให้ความรู้แบบนี้กันต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์เดินทางกลับปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์กำธรบุญยกุลกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยคุณผู้ฟังค่ะวันนี้ให้ความรู้ในเรื่องของผู้เสียหายฟ้องคดีแล้วอัยการขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ด้วยได้หรือไม่นะคะรวมถึงตอบคำถามให้คุณผู้ฟังที่ถามกันเข้ามาด้วยนะคะจะได้นำไป แก้ไขปัญหาเบื้องต้นกันแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะวันและเวลาราชการสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะคัดเลือกคณะกรรมการใหม่แล้วเมื่อวานนี้อาจารย์บอกเนาะแล้วก็ท่านนายกสมาคมยังเป็นท่านเดิมนะคะท่านนรินทร์พงษ์นะเพราะฉะนั้นก็ยังคงเดินหน้านะคะช่วยเหลือให้ข้อมูลให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนนะคะหรือว่าต้องการข้อมูลเรื่องของข้อกฎหมายนะสอบถามเพิ่มเติมได้สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยค่ะ 02-282-2485-6 ในวันและเวลาราชการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ทางโซเชียลมีเดียด้วยนะคะในช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย